แอนนาเผยยอดเงินประกันแตงโมทำให้ลูกกระติกหมดเลย จากกรณีการเสียชีวิตแตงโมนิดาดาราชื่อดังได้พลัดตกจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาใต้สะพานพระรามเจ็ดท่าเรือพิบูลสงครามระหว่างไปล่องเรือกับเพื่อนๆจนมาพบศพเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทั้งนี้กลุ่มเพื่อนของแตงโมได้มาให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยพร้อมจำลองเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุโดยทางกระติกยืนยันว่าตอนนั้นตัวเองนั่งดูวิวอยู่หัวเรือแตงโมเดินไปฉี่ตอนไหนเราไม่รู้จริงๆมีแซนเท่านั้นที่รู้ซึ่งเรื่องนี้แซนได้บอกกับทางผู้สื่อข่าวว่าแตงโมมาบอกว่าขอฉี่แป๊บหนึ่งซึ่งตอนนั้นเรานอนเล่นโทรศัพท์อยู่แตงโมมาจับขาเราเราก็บอกว่าแป๊บหนึ่งขอตั้งหลักก่อนและหลังจากนั้นโมก็พลัดตกไปซึ่งสังคมต่างตั้งประเด็นเรื่องการปัสสาวะแล้วตกเรือว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ล่าสุดแอนนาทีวีพูได้โพสต์ข้อความเคลื่อนไหวถึงเรื่องการประกันอุบัติเหตุของแตงโมที่ทำไว้กับทางทิพยประกันภัยจำนวนหนึ่งล้านบาทผู้รับผลประโยชน์คือน้องอีสเตอร์ลูกสาวของกระติกโดยแอนนาได้โพสต์ข้อความว่าคนคนนั้นจะรู้ไหมว่าโมใส่ชื่อลูกไว้รับผลประโยชน์ในประกันอุบัติเหตุเธอควรรักเขาดูแลเขาเหมือนที่เขาดูแลและรักลูกของเธอ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคยฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกิจกรรมทำกินแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ